สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้วยไม้ Channel นะคะ วันนี้นะคะแก้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำลาบปลาแซลมอนกินกันค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแก้วได้แซลมอนลดราคามานะคะ เพื่อนๆนี่เลยค่ะ6ยูโรนะคะ เห็นไหมชัด6ยูโร71นะคะ เป็นแซลมอนลดราคานะคะ ก็เลยว่าวันนี้ได้เมนูเด็ดมาละ ก็คือจะมาทำลาบแซลมอนกินกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาปรุงกันเลยนะคะ
One
ชูรสค่ะ ของเรานะคะ วันนี้ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นค่ะ แก้วจะไม่ใส่เยอะนะคะ เผื่อว่าแฟนจะกินด้วย ประมาณนี้ค่ะ ใส่พริกนิดนึงนะคะ น้ำปลาค่ะ 2 ช้อน มะนาวไร้เม็ดนะคะ <coughs> คนเลยค่ะ ร้อนนะคะ ก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะคะ เปิดพัดลม เสียงดังมากพัดลม เสร็จแล้วเราใส่ผักไปเลยนะคะ มีหอมแขกค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็สะระแหน่ค่ะ เสร็จก็คนเลยค่ะ หอมจังเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ลาบปลาแซลมอนของเรานะคะ เราทำแบบลาบดิบๆเลย แต่ถ้าใครไม่กินสุก ถ้าใครไม่กินดิบนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ไปเวฟให้มันสุกได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ ลาบปลาแซลมอนที่แสนอร่อยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ น่าอร่อยมากๆค่ะ สีสันนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาทานกันนะคะ มาทานกันนะคะเพื่อนๆค่ะ โรยหน้าด้วยพริกแห้งทอดหน่อยนะคะ ลืมไปค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะลาบปลาแซลมอนอร่อยอร่อย ยั่วยั่วด้วยกันนะคะ มาค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาชมช่องแก้วช่องกล้วยไม้ Channel นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ช่องกล้วยไม้ Channel มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มีพริกด้วยนะคะ อุ้ย พริกเผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ผักด้วยนะคะเพื่อนๆ แตง ผักแอมของเรานะคะ มีสลัดนะคะ
Nous, tu fais pas les pages.
แซ่บๆค่ะพี่น้อง
Tais-toi.
ค่ะเดี๋ยวแก้วไปโซยต่อนะคะแซ่บๆยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากเพื่อนๆได้ยินเสียงกระดิ่งไหมคะอย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะช่องกล้วยไม้ Channel สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ